สวัสดีครับไพบูลย์ประวัติเสนาจากสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม เฮากะมาพบพ้อกัน <laughs> เป็นประจำนะครับทุกวันพุธฮอดวันศุกร์นะครับช่วงเบรกแรกนะครับเนาะกะในส่วนของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐครับสิมีเรื่องอีหยังที่สิมาฝากย้ำกับพี่น้องประชาชนที่ยังบ่ทันได้ลงทะเบียนในช่วงนี้ครับ
ครับผมสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ โครงการนี้นะครับ อ่าผมอยากจะนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผู้ใดบ้างนะครับที่เป็นผู้มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนะครับ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนะครับ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับหรือผู้ที่บ่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ครับ
หากท่านประสงค์จะเข้าร่วมโครงการนะครับท่านจะต้องนะครับลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับท่านนะครับ ที่มีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในขณะนี้นะครับท่าน จะต้องอ่าอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าตัวเองอ่ะบ่ต้องลงใหม่นะครับ
อืม
ท่านที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการนะครับทั้งรายเก่านะครับแล้วก็รายใหม่นะครับจะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
จึงอยากจะขอเน้นย้ำในประเด็นนี้นะครับผมผมอยากเพราะว่าบางท่านอาจจะ ใส่ใส่บัตรอ่ากำลังเพิ่นอยู่นะครับว่าโอ้บ่ต้องไปลงใหม่ดอกแบบนี้นะครับอันนี้ ต้องลงใหม่ทั้งหมดนะครับผม
ครับผมในส่วนของการลงทะเบียนทั้งรายเก่ารายใหม่ต้องลงทะเบียนพร้อมกัน
ครับ
ครับในช่วงของระยะเวลาในการลงทะเบียนนะครับก็คือ ช่วงใดครับ
ตอนนี้นะครับเราได้รับลงทะเบียนมาแล้วนะครับเริ่มวันแรกก็คือวันที่ จันทร์ที่ห้ากันยายนนะครับขณะนี้นะครับก็รวมเวลาแล้วเป็นมื้อนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
ครับ
เขาจะรับลงทะเบียนยาวนะครับไปจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ รวมระยะเวลาสี่สิบห้าวันนะครับ โดยนะครับในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ จะมีการเปิดหน่วยรับลงทะเบียนนะครับอยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ตรงใดของศาลากลางล่ะนะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจประชาชนอาจจะ เข้าไปบ่ถึกนะครับ ให้ท่านนะครับเข้าไปตรงอ่า ในส่วนที่อยู่ตรงกลางนะครับของศาลากลางนะครับเข้าไปข้างในนะครับจะเป็นสวนนะครับสวยงามนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับให้ทุกท่านเดินเข้าไปตรงข้างในของศาลากลางนะครับผม
ครับ ครับผม แล้วก็มีข้อคำถามเข้ามานะครับเอ่อเพิ่นโน้ตมาให้นะครับเนาะสำหรับบัตรเก่าสิถูกยกเลิกตอนใดครับ
อ๋อครับผม สำหรับบัตรเก่านะครับตอนนี้นะครับยังนั่งใจได้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จนกว่าจะมีการประกาศให้ใช้นะครับสิทธิ์
ครับ
ครั้งใหม่นะครับ ใช้ได้ไปจนถึงวันที่ก่อนจะใช้สิทธิ์ครั้งใหม่วันแรกนะครับที่ผมใช้คำ แบบนี้นะครับเพราะว่าการใช้ครั้งใหม่นะครับจะไม่ได้ใช้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่าน
อืม
บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับสมมุติว่านะครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลประกาศให้ใช้สิทธิ์นะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะครับในวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเช่นนะครับแบบนี้นะครับ บัตรเดิมนะครับ จะใช้ได้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับผม
อ๋อครับ
ก่อนแค่มื้อหนึ่งครับผม
ครับก่อนที่สิมีการประกาศใช้ยกเลิกอ่าเป็นอ่ายกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันเก่าเนาะ
ครับผม
แล้วก็สิใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ในส่วนของพี่น้องที่ยังมีบัตรประจำตัวประชาชนที่บ่เป็นแบบสมาร์ทการ์ด ต้องดำเนินการจั่งใดแน่ครับระหว่างการสมมุติว่าเพิ่นลงทะเบียนแล้ว
ครับ อ่า อันดับแรกเลยเลยนะครับ ช่วงนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ ผมอยากให้นะครับ ท่านที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ไปทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้เรียบร้อยก่อนจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า
ครับ
ในขั้นตอนของการรับลงทะเบียนนั้นนะครับ หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ท่านจะทำการนะครับ อ่า เสียบบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ เข้าไปในเครื่องอ่านบัตรนะครับ ในการดึงข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งจะเป็นการลดข้อผิดพลาดนะครับ ในการคีย์ข้อมูลนะครับ เพราะ เพราะตอนนี้ประสบปัญหาว่า อ่า คีย์ข้อมูลนะครับ โดยใช้มือจะมีปัญหาในเรื่องของการคีย์ข้อมูลผิดนะครับผมอยากแนะนำให้ไป
อืมครับ
ทำบัตรสวัสดิการ ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ในส่วนของอำเภอท่านก็มีการเตรียมพร้อมนะครับ ในเจ้าหน้าที่ของ อ่า ฝ่ายทะเบียนเนาะนะครับ ในการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่นะครับ ในการให้บริการในเรื่องนี้นะครับ เพื่อรองรับประชาชนที่จะไปทำ บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ผมแนะนำให้ไปก่อนนะครับ แล้วจึงค่อยไปที่หน่วยรับลงทะเบียนครับผม
อ๋อครับผมแล้วก็การให้บริการสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนี่นะครับเรามีการดำเนินการจั่งใดแน่ครับในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดครับ
ครับ เบื้องต้นตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้นะครับ มอบอำนาจนะครับ มอบอำนาจให้ผู้ดูแลนะครับ หรือว่า อ่า อาจจะเป็นบ้านใกล้เคียงก็ได้นะครับ ทำเป็นหนังสือมอบอำนาจมานะครับ หนังสือมอบอำนาจนี้นะครับ ใช้แบบฟอร์มมอบอำนาจนะครับ ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ ซึ่งนะครับก็จะมีตรงหัวแบบฟอร์มว่าหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้นะครับ ไม่ใช่แบบฟอร์มนั้น แล้วก็ สำหรับท่านที่เขียนหนังสือไม่ได้นะครับ หรือว่า อ่า อาจจะมีความพิการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านนะครับสามารถที่จะปั๊ม อ่า อ่า นิ้วมือได้นะครับ สามารถปั๊มนิ้วมือนะครับ ใช้นิ้วใดก็ได้ ข้างใดก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ขอให้ลงพยานมาสองคนนะครับ ที่ผ่านมาพบว่านะครับ ผู้ที่รับมอบอำนาจนั่นแหละครับ เซ็นพยานเองนะครับ ทั้งเซ็นในส่วนของรับมอบอำนาจ แล้วก็เซ็นพยานมาอีกสองคนเลย รวมเป็น
อืม
เซ็นคนเดียวเซ็นสามที่ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
ไม่ถูกต้องถือเป็นโมฆะในแบบฟอร์มนี้
ครับผมก็ต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็เห็นเมื่อวานนี้ท่านคลังมาร่วมรายการเพิ่นว่าในส่วนของเด็กน้อยที่อายุบ่ถึงสิบปีที่บ่สามารถเขียนหนังสือได้นี่ การเซ็นเอกสารสำหรับผู้ที่เซ็นแทนให้ผู้ที่บ่สามารถเขียนหนังสือได้นี่เราสามารถเซ็นจั่งใดครับ
ครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่า บางท่านอาจจะเข้าคำว่าเซ็นแทนนะครับ บาง บางท่านอาจจะเข้าใจว่าให้เซ็นชื่อเจ้าของนะครับ เอาแบบนี้นะครับ ชัดๆนะครับ ท่านนะครับ ลงชื่อตัวเองนะครับ แต่ให้ระบุเพิ่มเติมว่า ลงลายมือ ลงลายมือชื่อแทนนะครับเด็กชายคนนี้
ครับ
เด็กหญิงคนนี้นะครับ ขอให้เพิ่มคำข้อความตรงนี้เข้าไปนะครับ เช่นว่านายไพบูลย์นะครับ ปวเสนะนะครับ แล้วก็ลงลายมือชื่อแทนนะครับ
ครับ
เด็กชายกอไก่ หรือว่าลงลายมือชื่อแทนเด็กหญิงขอไข่นะครับ ขอให้เพิ่มข้อความตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับผม
อ๋อ ครับผม ย้ำในส่วนของการลงทะเบียนที่เพิ่นมีการตรวจสอบรายครอบครัวเนาะที่บ่เป็นอ่าผู้ที่บ่เป็นคนโสด
ครับ
อ่าเอกสารในส่วนของอ่าบุตรนี่แหละครับก็คืออายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแม่นบ่ครับที่สิต้องแนบ
ใช่ครับผม ที่นี่ก็จะมีบางประเด็นว่าชาวบ้านนะครับ ที่เอาแบบฟอร์มไปกรอกนะครับ นะครับ แบบฟอร์มนะครับ อาจจะมีแบบว่าให้ใส่บุตรได้หลายๆนะครับใส่ได้ถึงเก้าคนนะครับที่นี่ตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
ขอย้ำว่าให้ใส่บุตรเฉพาะที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์เท่านั้นนะครับ
อ๋อตอนแรกผมก็เข้าใจว่าต้องเอาลงเบิดซุคน <laughs> บ่แม่นเนาะ
ครับ ส่วนมากประชาชนที่เขียนไปคือลูกมีเท่าใดอายุ สี่สิบ สามสิบ ปีก็เขียนลงไป อันนี้บ่ต้องเขียนนะครับ
เออ ผู้ลางคนลูก สิบสอง สิบสาม คนก็สิบ่ได้เขียนสองหน้ากระดาษพุ่นติ <laughs> อ๋อ
ครับ บ่ต้องเขียนครับ เขียนเฉพาะบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ทีนี้ก็จะมีประเด็นว่า อ่า บางท่านนะครับ เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานจนคิดว่าเป็นบุตรตัวเองนะครับ เอา เอาของหลานนั่นแหละครับ ไปเขียนลงไปด้วยแบบนี้นะครับ
อืม
ไม่ต้องนะครับ เอาเฉพาะบุตรที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ สำหรับบ้านเรานะครับ คนที่มาลงทะเบียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ อ่า ลูกของท่านก็จะอายุไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์อยู่แล้วล่ะครับ นอกจากจะเป็นคนหนุ่มสาวอยู่ในวัยทำงานนะครับ
ครับ
คนกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับผม
อ๋อ ในส่วนของผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพิ่นสามารถไปลงทะเบียนเป็นของเจ้าของได้
ครับ ครับผม
ครับผม อ่า ครับ แล้วก็มีคำถามมานะครับ เพิ่นว่าภายหลังจากการเปิดรับลงทะเบียนที่ผ่านมานี่พบปัญหาอุปสรรคอิหยังแหน่บ่ครับ ในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดแล้วก็อ่าหน่วยงานในพื้นที่ที่มีการลงทะเบียนครับ ที่เพิ่นแจ้งเข้ามาครับ
ครับ ปัญหานะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของสำเนาบัตรประจำตัวนะครับ ของบุคคลในครอบครัวนะครับ อ่า หลักๆเลยนะครับ ก็คือคู่สมรสนะครับ อันนี้นะครับ จะต้องถ่ายมานำนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าท่านบ่ถ่ายมานำนะครับ น้องๆที่ตรวจเอกสารนะครับ ก็จะให้ท่านไปเดินไปถ่ายเอกสาร ซึ่งบางครั้งแต่ละจุดลงทะเบียนนะครับ อ่า ร้านที่รับถ่ายเอกสารอาจจะอยู่ไกลหน่วยรับลงทะเบียนแบบนี้นะครับก็จะทำให้ท่านน่ะเสียเวลาในการเดินทางนะครับ
อืมครับ
ไปถ่ายเอกสารนะครับ ผมอยากให้ท่านเตรียมมาก่อนนะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านเอกสารบ่พร้อมนะครับ พอมาเข้าคิวแล้วท่านออกไปนะครับ คนหลายนะครับ คนอื่นก็สิเข้ามาแทนท่านนะครับ ดังนั้นผมอยากให้ท่านเตรียมนะครับ เอกสารเกี่ยวกับสำเนาอ่าประจำตัวนะครับ ของคนในครอบครัวมาด้วย ที่ลืมหลายที่สุดก็คือของบุตรนี่แหละครับ
อืม
ส่วนมากสิลืมนะครับสิคิดพ้อตั้งแต่อ่าสามีหรือภรรยาของตัวเองนะครับ
ครับ
ที่นี่ก็สิลืมของบุตรหลายคนนะครับ ที่ได้กลับไปเอาเอกสารของบุตรมานะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อความป้องกันการป้องกันความผิดพลาดนะครับ ผมอยากให้ท่านนะครับ ถือบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเองเนี่ยต้องถือมาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่อยากให้ถือของบุคคลในครอบครัวมาด้วยเลยนะครับ เช่นนะครับ สามีมาลงทะเบียนนะครับ ยืมมันเทาๆไอ้ยืมมันบัตรประชาชนเจ้าไปนำแน่จังซี่นะครับแล้วก็ของบุตรด้วยนะครับ
อืม
ถือไปด้วยนะครับ เป็นการป้องกันการผิดพลาดแล้วนะครับ จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานง่ายนะครับ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไปคีย์ข้อมูลนะครับ จะต้องคีย์ข้อมูลในหลายส่วนนะครับ แต่ถ้านะครับเอาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ ของบุคคลในครอบครัวไปด้วยนะครับ จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับ
ลดความผิดพลาด แล้วก็จะทำให้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้ก็อยากสิขอฝากนะครับ ให้เตรียมบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ของครอบครัวไปด้วยครับผม
บัตรประชาชนตัวจริง
ครับผม
เอาตัวจริงมานำ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของที่ถ่ายมาเซ็นอ่ารับรองสำเนาถูกต้องมาแล้วก็รับรองอ่าลงนามลงลายมือชื่อในอ่าเอกสารนำแม่นบ่ครับ
ใช่ครับผม
อืมครับครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของการอ่าลงทะเบียนนะครับเนาะแล้วก็ฝากอ่าพี่น้องนะครับเพราะว่าอ่าในจุดรับลงทะเบียนก็ถือว่าพบปัญหาหลายคือกันนะครับเนาะในส่วนของผู้ลางคนก็อาจจะลืมเอกสารนะครับในส่วนของบุตรนะครับแล้วก็คู่สมรส
ครับ ครับ
คู่สมรสนี่ก็ต้องเอาแนบมาคือกันแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ เอาแนบ อ่า เอกสารสำเนาบัตรประจำตัวของคู่สมรส แล้วก็
บ่ต้องมีใบอ่าจดทะเบียนสมรสแม่นบ่ครับ
อา ครับ เอกสารนะครับที่จะพบว่ามา มาบ่อยมากนะครับ ก็คือทะเบียนสมรสนะครับ อันนี้บ่ต้องใช้นะครับบางคนบอกว่าค่าหาทะเบียนสมรสอยู่หาบ่พ้อจักเทื่อนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องใช้นะครับ
อืม
สำเนาทะเบียนสมรสไม่ใช้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ
ครับ
สำเนาทะเบียนบ้านไม่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องถ่าย อ่า สำเนาในสองส่วนนี้มานะครับผม ใช้แค่บัตรประจำตัวเท่านั้นครับ
อ๋อครับครับผมเพราะว่ามีมื้อวานก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับที่เพิ่นโทรศัพท์เข้ามาสอบถามคือกันนะครับเนาะครับก็ชัดเจนนะครับในส่วนของการเตรียมเอกสารนะครับที่สิต้องมาลงทะเบียนนะครับก็ให้เตรียมเอกสารมาตั้งแต่บ้านนะครับ
ครับผม
ลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนฉบับเอ่อตัวจริงมานำเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ครับ ครับครับผมในส่วนของการดำเนินการนะครับรับอ่าสมัครลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนี่ก็ช่วงนี้นะครับก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าแล้วนะครับเนาะดำเนินการไปได้หลายปานใดแล้วครับ
สำหรับภาพรวมนะครับในการรับลงทะเบียนนะครับของทั้งจังหวัดเลยนะครับ นับจากวันที่ห้านะครับถึงวันที่แปดกันยายนนะครับ ตอนนี้นะครับ หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง สี่สิบเก้า จุดในจังหวัดนะครับ ได้รับลงทะเบียนนะครับ ประชาชนไปแล้วจำนวน สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ
ครับ
จากจำนวนประชากรนะครับของจังหวัดมหาสารคามทั้งหมดนะครับ ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น รายนะครับ แล้วก็จากข้อมูลนะครับเดิมนะครับของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะมีอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น รายครับผม
อืมครับผมแล้วก็เอ่อมีแผนในการรับลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐจังใดแน่ครับสำหรับสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ
สำหรับแผนในการรับลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิรินะครับ ท่านมีความเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
อ่า ปกติท่านอยู่ที่ศาลากลางท่านจะจะเดินนะครับ ไป อ่า สอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ กับพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ท่านนะครับ ได้มอบหมายให้หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ให้มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ มีการนะครับ อ่า มอบหมายให้นะครับ อ่า เจ้าหน้าที่ของปกครองจังหวัดเองนะครับ ประสานงานกับอำเภอต่างๆนะครับ ว่ามีปัญหาหยังบ่นะครับ เสาร์อาทิตย์สิเปิดบ่จังซี่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ท่านนะครับได้มอบหมายนะครับ ให้เป็นอำนาจของท่านในอำเภอนะครับ ในแต่ละอำเภอนะครับ
อืมครับ
ในการบริหารจัดการนะครับ ในการรับลงทะเบียนในอำเภอของตนเองนะครับ ซึ่งนะครับ ในการรับลงทะเบียนของแต่ละอำเภอนะครับ จะมีบริบทที่แตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
บางอำเภอนะครับ หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ จะตั้งอยู่ที่อยู่ในที่ว่าการอำเภอนั่นแหละนะครับ บางอำเภอนะครับ อาจจะไปตั้งอยู่ที่หอประชุมอำเภอนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังมีตามสาขาของธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านอาจจะไปที่ธนาคารก็ได้นะครับ ธนาคารธกสธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้นะครับ นอกจากนี้อีกนะครับ บางอำเภอนะครับ ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ลงไปในหมู่บ้านนะครับ ไปรับลงทะเบียนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของธนาคารออมสิน และก็ธนาคารธกสนะครับ ที่ท่านรับผิดชอบ ท่านก็มีการนะครับ ลงพื้นที่นะครับ จะมีการนัดหมายว่ามื้อนี้ไปตำบลนี้ให้หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้มานะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับในส่วนของธนาคาร โดยเฉพาะธนาคารธกสกับธนาคารออมสินครับ ท่านลงพื้นที่เกือบทุกมื้อครับเดี๋ยวนี้ครับผม
อืมครับผมก็เป็นในส่วนของการดำเนินการนะครับในอ่าสำหรับจุดรับลงทะเบียนก็คือที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอของจังหวัดมหาสารคามนะครับธนาคารธกสสิบเก้าสาขาธนาคารออมสินแปดสาขากรุงไทยแปดสาขาเนาะแล้วก็มีสำนักงานคลังจังหวัดนะครับที่อ่าเปิดจุดรับลงทะเบียนนะครับอยู่เป็นเพิ่นเอิ้นว่าเอียงก็ <laughs> อยู่หม่อง
สวนจตุรมุขครับ
สวนจตุรมุขเนาะย่างเข้าไปทะลุเข้าไปอยู่หม่องหน้ามุกเนาะ
ครับผม ใช่ อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในเป็นสวนร่มรื่นครับผม
อ๋อ ครับครับผม
ครับ
เอาฝากย้ำนะครับในส่วนของอ่าพี่น้องนะครับที่สิไปลงทะเบียนเปิดให้บริการวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดบ่ครับของสำนักงานคลังจังหวัดนี่
สำนักงานคลังเปิดวันเสาร์อาทิตย์ครับผม
ครับช่วง
ที่เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับ กับพี่กับน้องก็คือว่า ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ จากท่านกำนันหรือว่าท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นหลักนะครับ
ครับ
เพราะว่าท่านในอำเภอนะครับ ท่านนะครับได้มีการจัดทำแผนในการรับลงรับลงทะเบียนในแต่ละอำเภอไว้แล้วนะครับ สำหรับในส่วนของจุดลงทะเบียนของสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางผมก็ได้มีการทำแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แต่นะครับบางครั้งนะครับ แผนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
ในแต่ละวันนะครับ ผมเองจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจำนวนประชากรนะครับ ที่มาลงทะเบียนนะครับ ว่าแต่ละวันนั้นมีมากมีน้อยเพียงใดนะครับ เพื่อลดการแออัดของประชาชนที่มาลงทะเบียนนะครับ ผมเองนะครับจะมีการโทรแจ้งนะครับไปยังท่านกำนันนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แจ้งให้ท่านทราบว่าณตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ จะให้หมู่ใดมาลงทะเบียนนะครับ บางครั้งนะครับถ้าพิจารณาแล้วว่า
อืม
มีศักยภาพพอที่รับได้นะครับผมก็จะโทรไปบอกว่าท่านเอาประชาชนหมู่ของท่านเข้ามาได้เลยนะครับ
อืม
บางครั้งนะครับ ประชาชนมาหลายเกินไปนะครับผมอาจจะโทรไปแจ้งว่าท่านครับ
ครับ
เดี๋ยวชะลอมาช่วงบ่ายได้บ่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ประชาชนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฟังประกาศจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นหลักนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้นะครับ ในส่วนของทางจังหวัดเองรับผิดชอบนะครับ ตำบลหนองปิงนะครับ ตำบลหนองปิงนี่ ผมถือว่ารับสมัครไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีเก็บตกอีกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของประชาชนตำบลหนองปิงนะครับ
ครับ
บ่แม่นท่านว่า โอ้ ผ่านคิวเข้าไปแล้ว ถ้าท่านนะครับ ยังบ่ทันได้ลงนะครับ มาได้นะครับ มาได้เรื่อยๆนะครับ บ่ว่ากันนะครับ ตอนนี้เป็นคิวของตำบลขวาวนะครับ ตำบลขวาวตอนนี้นะครับ
อืม
มื้อนี้นะครับ เป็นคิวนะครับ หมู่หก หมู่เจ็ดนะครับ ซึ่งผมนัดมามีประมาณ สี่ร้อยกว่าคน
ครับ
นะครับ ที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ขอขอเพิ่มเติมไปเลยนะครับ
ครับผม
พรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบกันยายน ผมนัดหมู่แปด หมู่เก้านะครับ แต่นะครับก็มีเสียงสะท้อนว่าหัวหน้ามื้ออื่นบุญข้าวสากเด้
อืม
สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ
ก็คือบ่เป็นลงทะเบียนอยู่วัด <laughs>
<laughs> จากสิฝากพี่น้องแบบนี้นะครับ
คนไปวัดเนาะ <chuckles>
สำหรับหมู่แปด หมู่เก้านะครับ ถ้าท่านสะดวกนะครับ ช่วงเช้าบ่สะดวกนะครับ อาจจะมาช่วงบ่ายก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะขยับมาวันอาทิตย์ก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผมก็ต้องไปเบิ่งปริมาณจำนวนคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเตรียมแผนไว้รองรับสำหรับบุญข้าวสากอยู่ครับ ว่าบ่ให้กระทบนะครับ เพราะนั่นคืองานประเพณีสำคัญของเฮาที่ญาติพี่น้องจะได้มาพบปะกันนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
อืม
ท่านบ่ต้องตกใจนะครับ ถ้าหากบอกว่า อ่า ทางข้างจังหวัดนัดเป็นหยังนัดคือหยังนัดนับท่วมบุญนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้อยู่ครับ บ่ บ่ต้องซีเรียสนะครับผม
ครับ
ขอฝากครับผม
โอ้ บ่จำเป็นต้องว่า แต่ว่าเพิ่นนัดละว่ามื้อสมมุติว่ามื้ออื่นเป็นตำบลขวาว ถ้าเกิดว่าผู้ใดติดภารกิจอิหยังก็สามารถ
ขยับขึ้นมา
มาในมื้อถัดไปได้เนาะ
ครับผม
อ๋อ ครับ ครับผม เพื่อเป็นการลดการแออัดนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ไป อ่า ลงทะเบียนอยู่ทางสำนักงานคลังจังหวัดเนาะ ครับผม แล้วก็ช่วงเวลานะครับที่เปิดรับลงทะเบียนนะครับสำหรับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็วันปกตินี่เวลาคือกันบ่ครับ
เวลาครับ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ขอเป็น แปดโมงครึ่งนะครับ ถึงประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับ จะเป็นประมาณช่วงนั้นนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เองนะครับ ต้องเพื่อในส่วนของที่ต้องสแกนเอกสารที่ท่านได้ยื่นไปนะครับ บ่ต่ำกว่าแปดหน้านะครับ เจ้าหน้าที่สแกนเอกสารทุกมื้อนะครับอยู่ดึกทุกมื้อนะครับ
ครับ
ทางสำนักงานคลังนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องว่าอย่าสามารถคำหลายนะครับ เพราะว่ามันสิสแกนเอกสารบ่ทันนะครับ
อืม ครับผม อ่า ก็เป็นเรื่องของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเนาะ ก็แจ้งนะครับ ย้ำถึงพี่น้องนะครับว่าก็ให้ อ่า ติดตามข่าวสารจากทางผู้ใหญ่บ้านและก็กำนันนะครับ เพิ่นก็สิมีการประกาศแจ้งสำหรับ อ่า หน่วยลงทะเบียนนะครับ ที่เพิ่นสิออกให้ อ่า บริการพี่น้องในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแต่ละมื้อนำกันแล้วกันนะครับเนาะ ครับ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ อ่า ในช่วงของการ อ่า ดำเนินการนะครับเนาะ สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ อ่า มีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์อีหยังแหน่บ่ครับ
ครับผม สำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงของการ ใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งนะครับ เริ่มต้นใช้ก็คือวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับ ที่นี่จะใช้ยาวไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลาสองเดือนแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาท เฮาก็ต้องเติมเงินเฮาเข้าไปแปดร้อยบาทคือกัน
ครับ
นะครับ ใช้ได้นะครับ มื้อละบ่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ในส่วนของที่ภาครัฐสนับสนุนนะครับ
ครับ
แต่จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับนะครับท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ท่านจะต้องใช้สิทธิ์นะครับ ภายในวันที่สิบสี่กันยายนนะครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ
อืม
แปดร้อย เงินแปดร้อยมันบ่หลายนะครับสำหรับเวลาสองเดือนนะครับ
ครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทนะครับ เพื่อใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สิบสี่ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วท่านค่อยบริหารจัดการนะครับ ว่าที่ใช้ประโยชน์จากสวัสดิการของภาครัฐ อ่า โครงการนี้จังใดนะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ขอย้ำนะครับ สำหรับผู้ที่นะครับ ได้รับคนละครึ่งเฟสสี่อยู่แล้วนะครับขอให้ท่านใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สิบสี่กันยายนนี้นะครับ
ครับ อา
ถึงนะครับประมาณ อ่า สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ
เอิ้นแต่ว่าก่อนห้าทุ่มเนาะสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีก่อนห้าทุ่ม
ภายในวันที่สิบสี่ ครับ ครับ
อืม
ที่นี่ก็จะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งว่าเพิ่งสมัคร เพิ่งสมัคร เพิ่งสมัครนะครับ อาจจะใช้สิทธิ์บ่ทันวันที่สิบสี่นะครับ สำหรับท่านที่สมัครหลังวันที่ อ่า หนึ่งกันยายนหกห้านะครับ ท่านจะต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในสิบสี่วันนะครับ
ครับ
สมมุติว่าไปสมัครเอาวันที่สิบเลย ก็ต้องใช้ภายในวันที่ยี่สิบสี่แบบนี้นะครับให้เวลาให้เวลา
อืม
สิบสี่ วัน หลังจากที่ท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าท่านได้เข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็จะขอฝากนะครับว่าให้ใช้สิทธิ์ให้ท่านนะครับ ขอเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับผม
ในส่วนของนะครับท่านที่ขณะนี้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งอยู่แล้วนะครับ ท่านยังสามารถสมัครโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ
อา
บ่แม่นว่าโอ้ยตอนนี้ได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้ว โอ้ยเพิ่นบ่ให้สมัครแล้ว บ่แม่นนะครับ ท่านสามารถที่จะตัดสินใจเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ต่อไปท่านจะไม่สามารถสมัครโครงการคนละครึ่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันนะครับ ให้ประชาชนได้เลือกนะครับว่า เอ๊ะ สิเอาโครงการใดดีเนาะที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ในส่วนของกับผมเอง ผมก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอยู่นะครับ ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ใส่ไปสองรอบแล้วครับ
เบิดติ <chuckles> เบิดแล้วติ
หมดไปสามร้อยแล้วครับท่านครับ เหลืออีกห้าร้อย
<laughs>
ผมก็โอ้ยเนาะ ต้องประหยัดนะครับ ก็จึงสั่งใส่ยังไดเหลืออีกห้าร้อยตั้งสองเดือนนะครับ
อืม
ใส่ไปก่อนนะครับบ่แน่นะครับ
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องนี้ดีนะครับ ท่านอาจจะมีการเพิ่มเฟสหกเฟสเจ็ดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าหากนะครับเศรษฐกิจของประเทศดีนะครับ อาจจะเพิ่มวงเงินในส่วนนี้ให้นะครับ อันนี้ตัวผมเองก็คาดหวังแบบนั้นเช่นกันนะครับ
อ่าครับผมอ่าช่วงท้ายของอ่ากับเล่าข่าวชาวคลังนะครับเนาะพี่ไพบูลย์มีเอียงสีฝากถึงพี่น้องที่กำลังติดตามรับฟังรายการช่วงนี้บ่ครับ
ครับ ช่วงนี้นะครับ อยากจะฝากก็คือนะครับ พี่น้องนะครับ ตำบลหรือว่าหมู่บ้านนะครับ ที่นะครับ อาจจะอยู่ในแผนในช่วงท้ายๆนะครับ อันนี้นะครับ ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
ครับ
เราจะบริการทุกท่านนะครับ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงว่า โอ้ เพิ่นลงทะเบียนก่อน เราสิได้รับสิทธิ์ก่อน บ่แม่นนะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วนะครับ จะได้เริ่มใช้สิทธิ์พร้อมกันนะครับ โครงการของเรานะครับ รับลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับ จะพึ่งไปแออัดอัดกันที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ เพราะจะทำให้หนึ่งละท่านเหนื่อยนะครับ ท่านบางท่านก็มีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
อ่า ให้รับฟังจากเจ้าหน้าที่นะครับ ในการประสานงานนะครับ เราต้องการให้มาแล้วมีความสุขนะครับ
อืม
ไม่ให้มาแล้วมานั่งเครียด แล้วก็มานั่งเหนื่อย แล้วก็มาหิวข้าวอะไรกันแบบนี้นะครับ ขอให้นะครับมั่นใจในตัวเจ้าหน้าที่นะครับว่าจัดสรรนะครับ
ครับ
แผนในการรับลงทะเบียนให้ท่านไม่มีตกหล่นแน่นอนครับผม
อ่าครับผมมื้อนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะคุณพี่ไพบูลย์ปวเสนะนะครับหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและการเศรษฐกิจจังหวัดสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับที่ได้มาเว้าในช่วงเล่าข่าวชาวคลังนะครับเนาะขอบคุณครับพี่ไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ